ถ้ามันเป็นเกมสมมุติเป็นเกม 18 บวกที่แบบเราเคยเล่นกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก่อนหน้านั้นเราอาจจะใช้เมาส์ในการเลื่อนเข้าไปคลิกตรงหน้าอกจิ้มจิ้มจิ้ม
ตอนนี้เราก็จะเขี่ยอย่างนี้เลยครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็คือสัมผัสได้เลย
ถ้ามีผู้หญิงจริงให้เขาใส่ haptic suit ผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าโดนเขี่ยได้ด้วย
หรอคือถ้าสมมติว่าหนูนึกถึงหน้าผู้ชายคนนึงอะที่หนูชื่นชอบ
อ่า อ่า
แปลว่ามันก็ต้องหนูใส่เสื้อตรงนั้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูอยู่กับผู้ชายคนนั้นเลยใช่ไหมคะ
เขี่ยเลยเขาไม่ว่านี่ก็อายจังเขี่ยเลย
เคลียร์เลยพี่เคลียร์คนละข้าง
คนละข้าง
เออ
เคลียร์
เขาไม่กล้าบอกเขาทำเลยได้ไหม
เยี่ยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเมาส์ ณัชชา
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Neolution E-sport นะครับซึ่งหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากับ Neolution E-sport อยู่แล้วเพราะว่าหลายคนก็คงจะเล่นเกมเล่นคอมนะก็จะมีอุปกรณ์คอมคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าเก้าอี้ gaming อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ที่เรามาที่นี่นะครับทุกคนเล่น Facebook อยู่แล้วหนูเล่น Facebook ไหม
เล่น
พี่ก็เล่นเหมือนกันได้ยินข่าวมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็น Metaverse
metaverse คืออะไรอ่ะพี่เมาส์
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่นี่มีให้ทดลองเลยว่า Metaverse ในโลกอนาคตของ Facebook เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะทันสมัยไฮเทคขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบอกเลยว่ามันต้องมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจแน่นอนเดี๋ยวมีโกบอยมาด้วยแต่โกบอยนัดเรามาแต่ตอนนี้ยังไม่ออกจากบ้านเลยนะ
โอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำ
ใช่เมื่อกี้โทรไปยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
ไปเลย
คุณเมาส์คุณยัง
ครับโก
ไม่แนะนำ
เนี่ยก็กำลังจะบอกว่าตอนนี้อยู่กับพี่มนัสแล้วซึ่งพี่
พี่เสถียร
โอ๊ย
พี่มนัสจากไหนแล้ว
นู่นปนัดก็นู่นก็นู่นปนัด
มนัสคนนู้น
เอาเหรอพี่เสถียรพี่เสถียร
มึง
ได้
สวัสดีครับพี่
พี่เสถียรออกมา
เอา
เชิญครับ
โอ้โห
เห็นบอกว่า
สวัสดีครับเอา
ว่าไง อ่ะคุณข้องใจอะไรมาเนี่ย
ครับพี่เสถียรเห็นโอบอยบอกว่าก่อนที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยจะบอกว่าเปลี่ยนจาก
ครับ
Facebook เป็น Metaverse เนี่ยพี่เสถียรเนี่ยคุยกับโกบอยไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว
คุยกันมา 6-7 เดือนแล้วครับคุยจนมาร์กออกเรายังไม่ได้ออกเลยครับเนี่ย
พี่ทำโครงการนี้มานานแล้วอ่ะพี่
3 ปีแล้วครับปี
ไอเรื่องที่ Metaverse เนี่ยนะ
ใช่ครับจริงๆเมื่อก่อนมันไม่มีคำเรียกว่า Metaverse ครับบริษัทเราเนี่ยเปิดมา3
ฮะ
ปีแล้วเรามองว่า vision เราคือทำให้โลก2โลกมันเสมือนซ้อนทับกันจะใช้ชีวิตในโลกจริงหรือโลกเสมือนก็ได้แต่ต้องใช้ชีวิตจริงได้
ฮะ ก็คือมันเหมือนกับเป็นโลกอีกโลกหนึ่งแต่คือเราก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็จะเข้าไปได้เลยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างพี่
ใช่ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยนะครับต้องใช้แว่น VR อย่างเดียวแต่
แว่น VR ที่มันใหญ่ๆครอบหน้าใช่ไหมคะ
ใช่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 แต่หลังจากที่เราไปทำมา3 ปีเรารู้สึกว่ามันทำให้มันจำกัดมากในการที่คนจะเข้าไปได้ เราก็เลยทำให้ตอนนี้คอมพิวเตอร์มือถือใส่แว่น
อ่า
goggle VR ทุกชนิดหรือแม้แต่สมาร์ททีวีถ้ายังให้เรา APK ใส่เข้าไปก็สามารถเข้าสู่โลกเสมือนเราได้ทุก device ในโลกตอนนี้เข้าสู่ Metaverse พร้อมกันได้
ผมว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้คือยังไม่เข้าใจเลยถึงแม้ว่าจะดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่า Metaverse คืออะไรเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่
มันคืออะไรพี่
หลายคนจะบอกว่า Metaverse เท่ากับ Virtual เท่ากับ VR เท่ากับ AR ผมให้ถูกแค่ 15-20% คนบางคนว่า Metaverse เท่ากับ Virtual บวก Blockchain ผมให้ถูกแค่ครึ่งหนึ่ง
ก็ยังไม่ 100% ทั้งหมด
อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีใครพูดถึงก็คือมันต้องเป็น Virtual Reality บวก Blockchain เพื่อทำให้มันโลกเสมือนมันเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้ามี
อืม
Blockchain มันทำให้มูลค่าสิ่ง ของที่อยู่ในโลกเสมือนอะมันมีมูลค่าจริงขึ้นมา
ค่ะ ให้ขึ้น
สมมุติว่าเราใส่แว่นใส่อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงแล้วถ้าเราอยากที่จะขับรถแลมโบกินี่เราก็สามารถซื้อข้างในนั้นได้
ซื้อได้แล้วก็ผมทำให้ขับได้ด้วยนะ
ทำให้ขับได้ด้วย
ขับได้ด้วย
ใช่แต่มันก็เราอยู่กับที่นะแต่รถไม่ได้ขับไปที่ไหนก็ได้เพราะเราจะม็อกเมืองแค่เมืองเหมือนหนังปีกายอย่างนั้นเราทำได้
ค่ะ
คือเราสามารถที่จะไปหาเงินในโลกนั้นและพอเรากลับมาในโลกจริงเนี่ยเงินก็เข้ากระเป๋าเราได้ไหม
ได้สิ
ได้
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 สกุลเงินเป็นอะไรพี่
ทุกวันนี้มันมีคริปโตเงินที่ใช้ในโลกเสมือนคือคริปโต
อ๋อ เราก็แค่แลกจากเงินคริปโตมาเป็นเงินบาทไทยของเราแค่นั้นเอง
ใช่แต่เดี๋ยวจะโชว์ในคลิปวิธีแลกเงินคริปโตเป็นเงินบาทของเราเราน่าจะทำได้เป็นคนแรกของโลก
โอ้
เดี๋ยวจะมีในคลิปให้โชว์ให้ดู
แล้ววิธีการทำงานข้างในเนี่ยสมมุติว่าคนทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ย
ครับ
เราสามารถอยู่ที่บ้านแล้วเราใส่แว่นเข้าไปทำงานในนั้นได้ไหมทำงาน
อ ยู่ดาวอังคารก็ได้ถ้าเน็ตมันแรงพอครับ
อยู่ที่ไหนก็ได้
อยู่ไหนก็ได้
ก็คือว่าเด็กรุ่นเนี้ยเขาก็จะเคยชินกับการที่โตมากับอย่างนี้แต่ว่ากว่าที่รุ่นเราหรือรุ่นพ่อ
เขา
จะมาเรียนรู้
อย่างเงี้ยจะมาเรียนรู้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ต้องใช้
ใช่
ใช้เวลา
เวลา
ใช่กลุ่มที่2ที่จะเข้ามาก็คือกลุ่มคนที่ใช้ที่เล่นเทรดคริปโตมีเหรียญคริปโตเยอะๆใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่มคนใช้คริปโตเขามีเงินอยู่ในโลกเสมือนเขาสามารถซื้อเหรียญขับซื้อเหรียญในไทยเนี่ย 7-8 หมื่นล้านบาทภายใน3วันนะครับ
ถ้าจะให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้เป็นเหมือนทุกคนใช้ชีวิตประจำวันใน Metaverse จริงๆเนี่ยพี่คิดว่ามันต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีถึงจะถึงเวลานั้น
ผมคิดว่าจริงๆเลยเนี่ยน่าจะนานต้องเป็นหลัก5ปีขึ้นไปเอาสั้นๆเนี่ยใน 1-3 ปีเนี่ยถ้ามันจะเกิดได้เนี่ยมันน่าจะเกิดเป็นแบบว่าอยู่ในโลกจริงด้วยโลกเสมือนร่วมกันอยู่ในโลกเสมือนนานขึ้นหน่อยยิ่งมีโควิดอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเร็วมีสูงครับจริงๆคนในวงการคริปโตเนี่ยมาจากวงการเกมหมดเลยคนเล่นคริปโตในประเทศไทยเขาบอกมี20ล้านคนแล้วนะครับกลุ่มนี้มันก็เกือบครึ่งประเทศนะครับนี่คือโอกาสของมัน
ฮะ ครับ ก็คืออย่างที่พี่บอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา3ปีถึง5ปีแต่ว่าวันนี้ที่เรามาที่เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้แล้วทำได้หมดแล้ว
เราพร้อมโชว์ตรงนี้เลย
ก็คือวันนี้เราจะได้เข้าไปแล้วอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ผมไปดูคลิปมาก็คือว่าสมมุติเราจะไปจับของด้านในโลกเสมือนจริงเราจะสามารถสัมผัสได้แล้ว
ได้เขาต้องมีเรียกว่า haptic glove คือเป็นมือถือที่เวลาเราจับแล้วเราทำให้รู้สึกที่มือได้
ถ้ามันเป็นเกมสมมุติเป็นเกม18บวกที่แบบเราเคยเล่นกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก่อนหน้านั้นเราอาจจะใช้เมาส์ในการเลื่อนเข้าไปคลิกตรงหน้าอกจิ้มจิ้มจิ้ม
ตอนนี้เราก็จะเขี่ยอย่างนี้เลยครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็คือสัมผัสได้เลย
ถ้ามีผู้หญิงจริงให้เขาใส่ haptic suit ผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าโดนเขี่ยได้ด้วย
หรอคือถ้าสมมติว่าหนูนึกถึงหน้าผู้ชายคนนึงอะที่หนูชื่นชอบ
อ่า อ่าอ่า
แปลว่ามันก็ต้องหนูใส่เสื้อตรงนั้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูอยู่กับผู้ชายคนนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่เขาต้องมาเขี่ยเราด้วยนะเราถึงจะรู้สึก
อ๋อ
ให้ดูนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้อง
อ๋อโอเคครับ
อันนี้เอาแค่เราลองเข้าไปดูก่อน
เอาเข้าไปก่อน
อ่ะอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้ที่จะเปิดคืออะไร อ่ะ digital human ครับ เอาคนจริงๆมาเขียนเป็น 3D
ไอ้นี่คือ 3D เหรอพี่
ใช่ แต่มันเหมือนคนเลย
ไม่ใช่หนังเหรอ
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
พี่ภาพมันจะเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
คือโลกมันจะไปไกล จริงๆ ถ้าเกิดพวกเราดูหนังไซไฟกันนะครับ มันเหมือนหนังไซไฟเลย วันนี้ลองไปดูหนังไซไฟเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วมันจะเกิดขึ้น นี่
ก็คือว่าในอนาคตที่พี่บอกว่า
เป็นดิจิตอลนะครับ
ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือที่เราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงเนี่ยทุกคนที่เราเห็นอ่ะมันก็จะภาพเป็นแบบนี้เลยเหรอพี่
อืม
ขอสัก 5 ปีให้เทคโนโลยีมันไปเร็วกว่านี้คอมกับ VR มันแรงกว่านี้หน่อย
เพราะว่าตอนแรกอะผมแค่คิดว่ามันจะเจอเป็นแค่แบบเป็นตัว
อืม
เป็นตัวการ์ตูน
การ์ตูน
อ่ะเดี๋ยวน้อง
ทำได้หมดครับ
เนี่ย
ลองแต่งตัวเลย
โอเค
ต้องแต่งตัวไงพี่เสถียร
นี่เวอร์ชัน PC เวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน VR
โกนนี่หนู
นี่คือ spoil เหรอ
สปอย
ใช่เนี่ย
ใช่ครับ
แต่สปอยเล่นในมือถือ
เดี๋ยว ทำไมผมคล้ายๆกันนะพี่สร้างตัวขึ้นมาเหรอหรือว่าหาขึ้นมา
ก็พยายามหาตัวที่เหมือนขึ้นมาให้ครับ
เดี๋ยวผมขอเคลียร์นมหน่อยดิพี่
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะไม่โกรธใช่ไหมครับ
ไม่โกรธครับ
เอ้าลูกเดินไปเขี่ยนมหน่อย
อ่ะ
เดินไปเลย
เอ้าซูมไปอันนี้คือจอคนที่เดินไปเขี่ยนมครับ
สมมติเดินเดิน โอเคพี่ลอง
สปอยเดินมาหา
น้องเดินไปหาผู้ชายทางขวา
โอ้โหน้องวิ่งความต้องการน้องสูงมากเลย น้องวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไอ้นี่พร้อมชนตลอดไอ้สัตว์
ค่อย ค่อยเดินนะลูก
ดูท่าเดินอุบาทมากเลยเดี๋ยวถ้าเดิน
ผมว่าถ้าเดินเขาแบบว่า
ว่าแต๋วว่ะไอ้สัตว์
ก่อนแล้ว
เออกอดกอดกอด
โอ
เอาก่อนแล้วเขี่ยด้วยครับเขี่ยด้วย
แล้วก็
เคลียร์
เอามือเขี่ยหน่อยมืออีกมือนึงอะเขี่ยหน่อย
นิ้วไอ้สัตว์ดูดิไอ้ ตัวไอ้เครา
มันนัด
โอ้มันลั่น
เขี่ยเลยเขาไม่ว่านี่ก็อายจัง
เคลียร์เลยพี่เคลียร์คนละข้าง
เขี่ยเลย คนละข้าง
เคลียร์
เขาไม่กล้าบอกเขาทำเลยได้ไหมรำคาญ
เยี่ยมาก โลกเสมือน
เนี่ยครับเราเล่นเกมอย่างนี้ได้นี่หน้าออฟฟิศผมที่เชียงใหม่เนี่ยครับ
แล้วผมก็จะไปอยู่ที่นั่นเลยเหรอ
แล้วแต่ครับเราทำให้ได้ว่าจะเล่นที่ไหนก็ได้หรือ
อ๋อนี่คือเล่นเกม
ใช่ครับ
ไอ้นี่คือ real time ไหมครับหรือ ว่า
real time
ก็นี่ตอนนี้ที่ออฟฟิศก็ยังอยู่แบบนี้เลย
ใช่ครับนี่ออฟฟิศผม
มีรถสีดำจอดอยู่แค่นั้นเองใช่ไหมพี่
real time เลยมันผ่านแว่นใสครับแล้วเสร็จแล้วก็เดินไปถ่ายรูปอย่างนี้ได้ครับ
นี่ละยายถ้วย
อย่างนี้
อ๋อ
อืม
ทีนี้เทคโนโลยีที่ยากกว่านั้นที่เราทำได้แล้วเปิดมาแล้วเล่นเกมตรงนี้ที่ไหนก็ได้อันนั้นน่ะง่ายครับโกบอยเมาส์ที่ยากคือจะต้องมาจุดนี้เท่านั้นในแผนที่โลกถึงจะเห็นเหมือนโปเกมอนโกครับเนี่ยเราจะจิ้ม
อืม อ่า
อืม
monster ไว้ตรงไหนเนี่ยเราไม่รู้เราจะซ้ำว่าที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเห็นนี่ไหมครับเนี่ยเราจิ้มให้มันมาโผล่ในโลกจริงโลกเสมือนเหมือนในหนังมันไม่เรียกอารัมบาเลยเห็นไหมครับ
ก็อยู่ในซอย
พี่หมออย่าบัง
อันนี้ทำจริงนะครับอันนี้ถ่ายจากวิดีโอที่เรานั่งทำกันเอามาเริ่มหนึ่งใหม่เลยนี่คือแผนที่ Google เราอยากวางโทเทมไม่กี่อันวางเสร็จเราจะเดินเนี่ยโผล่มาละอันนึงเนี่ยนี่เรามองแว่นจริงนะครับเนี่ยแล้วเราวางเสาที่1เสาที่2เนี่ยเราไปวางไว้ที่เชียงใหม่ครับเนี่ย
อืม แต่ก็อยู่ที่ว่าพี่จะเอาไปวางไว้ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้
จะบอกว่าเรื่องของความรู้ความสามารถและเรื่องของเทคโนโลยีที่แกทำของแกขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันเทียบเท่าระดับโลกแต่
เราเป็น tier หนึ่งของโลก tier หนึ่งของโลกผมมั่นใจ tier หนึ่งหมายความว่าเหมือนพรีเมียร์ลีก
tier หนึ่งคือ
tier หนึ่งก็
ใช่
อ๋อ
ลิเวอร์พูล
tier หนึ่งของโลก
เทีย
แมนซิตี้เชลซี
แต่คน
แมนยูไม่นับแมนยูตอนนี้กระจอก
แต่คนไทยกลับมองเรื่องไอ้นี้ว่ามันยังไม่ถึงแต่อเมริกานะให้คุณค่าให้ความสำคัญ
ใช่
เนี่ยมันก็ คือประมาณนี้เลยแหละประมาณ
ประมาณนี้
ใช่
อย่างที่พี่เขาบอกเลยอ่ะก็คือว่าอันนี้ผมเห็นว่ามันเป็น cinema ด้วยก็คือเป็นโรงหนังใช่ไหมพี่สมมุติว่าเราอยากเข้าไปดูหนังเนี่ยข้างในเนี่ยเราก็เข้าไปสามารถ
เข้าไปแล้วก็คนที่เชียงใหม่กรุงเทพก็นั่งดูหนังข้างกันเลยข้างนี้เลย
แล้วพอเราใส่แว่นเนี่ยอารมณ์ของเราก็เหมือนกับอยู่ในโรงหนังเลยเห็นจอใหญ่ๆยักษ์ๆเลย
ใช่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  ทุกคนไปที่ห้อง EDM แล้วกันไปเต้นกัน ผมเต้นแล้วผมเต้นแล้วที่ถามผมว่าเนี่ยเต้นได้ไหมอยากเต้นไหมอยากทำอะไรก็กดปุ่มเลยครับ
อ่า
ไอ้เหี้ยเหมือนไส้เดือนเลยว่ะ
อ่า
เออ ไอ้นี่บัลเล่แล้วล่ะนี่ฮิปฮอปฮิปฮอปฮิปฮอป
ท่า โอ้ท่าใช้ได้เลยครับทุกคนไปลงหนังกันต่อครับ
นี่เข้ามาในโรงหนังละ
ดูสองคนนี้เขาจะเดินเหมือนซอมบี้มากเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำให้วิ่ง เหมือนซอมบี้ไล่อยู่ครับ
กูเข้าไปโรงหนังตั้งนานละ
เอ้ยไอ้เหี้ย
พวกนี้เขาวิ่งไม่ได้ครับเขาต้องเดิน
โอ้ย โอ้แล้วเนี่ยดูดิมีโปสเตอร์มีหนังมีอะไรให้ดูอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้มีแบบเมาส์เข้าไปก่อนก็ได้เมาส์ลองเข้าไปก่อน
เดินเข้าโรงไปก่อนก็ได้ครับเมาส์ เข้าโรงไปก่อนก็ได้เลยครับ
เข้าไปก่อนนะอ๋อนี่ไง
ไปหาที่นั่งได้เลยครับ
เข้ามาโรงหนังแล้วไงโอ้แต่ว่าถ้าแบบใส่แว่นนี่ก็คงความรู้สึกก็คงเหมือนกับอยู่ใน
นี่ไงแบบใส่แว่น อ่ะ ปอยลองไปใส่แว่นเลยไหมครับใช่
หนูขอใส่แว่นดูได้ไหมคะ
นี่อย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับอยู่ในโรงหนังเลย
ใช่นี่เป็นเวอร์ชันมือถือนั้นเวอร์ชัน
เหมือนเลย
VR ครับเนี่ยพอขยับแว่นไปก็
เออ
มันก็เป็นที่นั่งโก
อารมณ์มันแบบ
อารมณ์แบบ
อารมณ์อย่างนั้นเลยนะนี่คือพอเข้ามาดูหนังนี่คือเหมือนดูอยู่ในโรงหนังจริงๆเลยอะ
อีนี่ก็ยังเต้นไม่หยุดนะครับ
<laughs>
เมาส์ครับ ผมว่าพาเขากลับไปเข้าผับตะกี้ดีกว่า เขาน่าจะชอบผับมากกว่า
โอม ก็คือแทนที่เราจะดู จอคอมที่บ้านเราอยากดูเหมือนในโรงหนังเราก็เนี่ยเข้าไปดูในโรงหนังเลย
อย่างนี้ครับนี่คือการจ่ายเงินในอนาคตคือเราสามารถผูกเหรียญหรือเงินจริงแล้วก็แบมือออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็จิ้มเลือกเหรียญ
เลือกเหรียญมันก็มีเหรียญคริปโตอยู่
แล้วก็หยิบจ่ายในเซเว่นแล้วก็หยิบของที่เราอยากได้กระดาษชำระอะไรแค่หยิบมาใส่กระเป๋าในโลกเสมือนเสร็จปุ๊บอีก3ชั่วโมง4ชั่วโมงเซเว่นก็ส่งของได้เลย
อันนี้คือซื้อจริงๆนะ
ซื้อในโลกเสมือนแต่ได้ของจริงหรือซื้อในโลกเสมือนได้แต่ของในโลกเสมือน
ก็ได้
ใช่ครับแต่นี่เราทำได้จริงถ้าเราทำสำเร็จซึ่งด้วยเทคโนโลยีเราทำได้แล้วเราจะเป็นคนแรกของโลกที่ทำได้ครับ
นี่คือเราจ่ายเงินใช่ปะ
ใช่เพราะฉะนั้นเงินคริปโตต่อไปจะมาซื้อของได้แล้วด้วยเทคโนโลยีของเราครับ
อืม อืม
เดินไปในโลกเสมือนแบมือเลือกเหรียญหยิบเหรียญวางหยิบของที่ต้องการหรือ exchange เหรียญก็หยิบเหรียญที่ต้องการมาใส่กระเป๋าก็จบ
แค่นั้นเอง
อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งใช่ไหมพี่อีกส่วนหนึ่งที่แยกออกมาจาก Metaverse เนาะ
จริงๆใน Metaverse เราจะทำเกมนี้ใส่ลงไปด้วย
ในชีวิตปกติคนเราเราอยากจะเล่นเกมเขาเรียกว่าอะไรโกเพนบอลเหรอหรือว่าอะไร
บีบีกัน
Laser tag Laser tag BB gun
เออเลย
Laser tag อะไรนั่นอ่ะอันเนี้ยก็คือเหมือนในโลกเสมือนจริง
ใช่
และวันเนี้ยเราจะเล่นกับคนที่อยู่อีกที่หนึ่ง
เล่นกับคนที่
อยู่ที่เชียงใหม่
อยู่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ตะกี้ก็อยู่คนที่เชียงใหม่คนนั้นแหละจะมาสู้กับเรา
ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างในเกมนี้ซึ่งเกมนี้เนี่ยคือเกมที่พี่เขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่ไม่
ใช่ เขียนขึ้นมาเองทั้งหมดเลยเกมชื่อว่า Just to Dust ตัวละครเกม
จัก จักทูดัต
mechanism เราเขียนหมดเองเลยเป็นเกม VR e-sport ครับ
ปกติแล้วเขาจะใช้ controller แต่เราไม่ใช้แต่อันนี้เป็นเกมยิงปืนเราจะใช้
อันนี้เป็นปืนครับ controller อยู่ที่ปืน
ปืนเลย
ปืนเลย
ใช่ครับ
ก็คือเท่าที่เห็นนะตอนนี้ก็คือเหมือนเข้ามาในโลกเกมนะทุกคนนะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับเรามาเล่นเกม VR
อ่าฮะ
เป็นเกมแบบเกมยิงปืนนะ
ครับ แต่ที่คุณสะพายข้างหลังมันคืออะไร
ที่ผมสะพายข้างหลังเนี่ยมันก็คือเหมือนคอมอะแต่เป็นคอมที่เขาออกแบบมาเพื่อให้สะพายหลังเพื่อให้เราสามารถเล่นเกม action ได้คล่องขึ้นคือเริ่มแล้วเหรอพี่
เริ่มแล้วครับ
เดินเลยเหรอ
เดินเลยครับ อันนั้นคือภาพที่เขาเห็นอยู่ครับ
ไอ้นี่ภาพใครภาพใครภาพใครที่เห็น อันนี้ภาพ spoy ภาพสปอย
หากำบังก่อน
โอ้เชี่ยวมันอ่ะ
มันโอ้ยไอ้นี่มันแล้วล่ะ
มันเลยดูเลยเข้าเลย
ไอ้นี่มันแล้วล่ะมากูเอาละ
โอ้
กูเอาแล้วล่ะ
ดับไฟ ทีมงานดับไฟเพื่อให้ได้อรรถรส
ไอ้ เฮ้ยผมฆ่ามาแล้วหนึ่ง
ที่ไหนได้ อีโอนหลังโดนไฟสัตว์
ผมฆ่ามาแล้วหนึ่งยิงมั่วไปก่อนนะเอาแค่มือออกไปยิง
ทางนี้ทางนี้
เอ้ยย่า
เขามองไม่เห็น
อุ้ย เอ้ย ตายแล้วดิ
ไปสิพี่เมา
ไป เขามีคนเดียวเนาะอุ้ยพี่ไปอยู่กับน้องดีกว่า อุ้ย อุ้ยตายแล้วเหรอ น้องพี่ตายแล้ว
เขาเก่งครับเขาถือว่าเขาเป็นแชมป์โลกอยู่
สู้เขาน้องสู้เขา
เขาเอาจริงแล้วครับเราแพ้แล้วครับ
โอ้พี่เขาเก่งนะ
<laughs> จะเอาอีกไหมครับเล่นต่อได้นะครับถ้ายังติดพัน
มันไหมน้อง
เหนื่อยนะ
แต่ว่ามันมากพี่
ใช่ใช่
โคตรมันเลยพี่เสถียร
แต่คือถ้าเราใส่แว่น
อ่า
หอบ
ปกติเนี่ยเราก็สามารถเล่นแบบนี้ได้
ได้
เหมือนกัน
แต่พื้นที่มันเล็กไปถ้าพื้นที่เต็มโดยไม่ต้องมีคนกันจะสนุกกว่านี้ครับอ๋อตอนนี้เราสามารถเอาไปม็อกใส่แว่น
แบบ
ขาวนั้นก็ได้แล้ว แต่ครับภาพจะไม่สวยเท่าวันนี้
อาจจะภาพไม่สวยเท่าแต่ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้
เล่นได้
ก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโลก metaverse ที่จะเราสามารถอย่างที่บอกเราสามารถเดินเข้าไปในโรงหนังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดินเข้าไปในโซนเล่นเกมก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ ก็จะเป็นแบบนี้
มันเหนื่อยหอบ
มัน มาก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยพี่เหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นเลยเราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเข้าไปแล้วมันหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วมันเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราก็จะได้เห็น
ใช่ ใช่
metaverse จริงๆในประเทศไทยของเราเนี่ยพี่คิดว่า
ภายใน6 เดือนนี้
ภายใน 6 เดือนนี้
ภายใน 6 เดือน
เรามั่นใจว่าจะเป็นของเราคนแรกในไทยแล้วครับไม่รู้จะในโลกหรือเปล่าครับ
ก็ วันนี้ขอบคุณพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มานะ
ประเสริฐมากที่แบบว่า
พอเถียน
ครับ
ฮะ
พอเถียนมาเจออีกแล้ว
<laughs> เปลี่ยนชื่อพี่เขาไปเรื่อยเลยขอบคุณพี่เสถียรมากแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจในเรื่อง
เสถียร
Metaverse และในเรื่องที่เราได้บอกกล่าวไปเนี่ยสามารถไปติดตามข่าวสารต่อได้
ค่ะ
ครับที่เพจเรา
ที่ไหนพี่
Facebook นะครับหาคำว่า Metaverse XR X X R
ฮะ Metaverse XR
XR
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ
ครับเดี๋ยวขึ้นให้
อันนี้ขึ้นให้ตรงนี้เลยก็สามารถไปติดตามข่าวสารกันได้เนาะตอนนี้
ครับ Neolution
Neolution ก็
ขายอุปกรณ์ gaming อยู่ครับ
ขายอุปกรณ์ขาย gaming อยู่ก็สามารถไปซื้อกันได้เนาะ
ใช่ เมื่อวานทิศไพวันก็นั่งนะ
อ๋อเหรอ
คลิปที่เมื่อวานคลิปแรกที่เขาไลฟ์อะครับนั่งเก้าอี้เรา
ค่ะ
ก็คือนั่งเก้าอี้เรา
นะ ใช่
ค่ะ
ที่บ้านผมก็นั่งเก้าอี้พี่เนี่ยแหละ
กราบครับ
หนู
คีย์บอร์ดหูฟังเมาส์ก็
ใส่หูฟังของพี่
<laughs> ครับ
ใช้ของพี่หมดนิกกี้ก็ใช้ของพี่หมด
ครับผม โอ้ยเป็นบุญเป็นบุญ
ก็สามารถไปติดตามแล้วก็ไปซื้อกันได้วันนี้ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
มากค่ะพี่
ครับขอบคุณ
ครับ
เสถียรค่ะ
ครับ
ครับ